โอ้ บรรยากาศลมว่อยๆพี่น้อง อันนี้เป็นไร่นา ไร่ที่ต่ำสุดนะครับ น้ำน่าจะมาช่วง ช่วงหัวปีนะครับ ช่วงหว่านใหม่ๆน้ำท่วมเลยบ่ขึ้นนะครับ ก็คงสิได้ สามเอานะครับ แต่กี้แต่ก่อนนี่ดำเอาบ่ได้ฟ้าวเดะเนาะ ยุคสมัยเปลี่ยนไปครับ โอ้ หอมกลิ่น ดินกลิ่นน้ำกลิ่นต้นข้าวครับ บรรยากาศ สดชื่น โอ้ บรรยากาศ บรรยากาศลมพัด ปลาย ปลายข้าวนะครับ หม้องใดมันหนาก็สิได้ย้อนออกไป ปักไปดำหม้องที่มันบ่ เกิดนะครับ โอ้ บรรยากาศดีครับ ไร่ต่ำๆนี่ก็น้ำ พอมีครับน้ำหลาย ต้นมะกอกครับ